สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดเปิดนาทีบิ๊กตู่หัวเราะในลำคอหลังถูกถามเรื่องแจกเงิน5ล้านแลกโหวตสนับสนุนจากกรณีเมื่อวันที่2กันยายนนายวิสารเตชะธีราวัฒน์สสเชียงรายพรรคเพื่อไทยได้อภิปรายตอนหนึ่งว่าคนที่อยู่ในตำแหน่งนายกในตอนนี้สง่างามแล้วหรือขอท่านชวนเป็นเสาหลักให้ประชาชนคนไทยด้วยตนขอโอกาสนี้ประกาศไปถึงทั่วโลกว่าขณะนี้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีกำลังจ่ายเงินให้สส5ล้านบาทที่ชั้น3การทำแบบนี้อุกอาจมากเป็นการทุจริตต้องการอยู่ในตำแหน่งถึงขนาดนี้เลยหรือสสไปรับเงินที่หน้าห้องนายก5ล้านบาทเป็นไปได้อย่างไรที่ประเทศไทยจะอยู่กับความตายของประชาชนน่าไม่อายถึงเวลาแล้วที่วิญญาณทั้งหลายจะต้องสาปแช่งทำอย่างนี้ได้อย่างไรในสภาจ่ายเงินทั้งนี้ผู้สื่อข่าวได้สอบถามพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาขณะเดินไปขึ้นรถถึงเรื่องเงิน5ล้านว่ามีการให้กันในสภาจริงหรือไม่โดยทางพลเอกประยุทธ์กล่าวว่าได้พูดคุยกับนายชวนหลีกภัยประธานสภาแล้วว่าไม่มีเรื่องนี้เกิดขึ้นพร้อมทั้งได้ตรวจสอบจากกล้องวงจรปิดไม่พบว่ามีบุคคลได้ทำแบบนี้ซึ่งตลอดการให้สัมภาษณ์พลเอกประยุทธ์มีการหัวเราะเล็กน้อยในลำคอระหว่างตอบคำถามผู้สื่อข่าวขอขอบคุณข้อมูลจากทีนิวส์ขอบคุณค่ะ